เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเคยได้ยินคำนี้ไหม ถ้ายังข้าจะเล่าให้ฟัง ในขณะที่เราจะพาพวกเจ้านั่งรถไฟเที่ยวซิดนีย์กัน วันนี้เรามาขึ้นรถที่ Central Station สถานีนี้จะเป็นสถานีเก่าแก่โบราณ และเป็นสถานี main ของซิดนีย์ รถไฟต่างรัฐต่างเมืองก็จะมาเปลี่ยนขบวนกันที่นี่แหละ ข้าพามานั่งรถไฟเพื่ออยากจะให้เห็นว่าการเดินทางที่ออสมันสะดวกสบายมาก ถ้าพวกเจ้ามาเที่ยวไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลย มาต่อที่เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็สามารถส่งผลกระทบไปไกลกว่าที่คิดได้ ฟังดูอาจจะเหมือนเวอร์ แต่มันจริงนะ รอยยิ้มที่พวกเจ้าคิดว่ามันเป็นรอยยิ้มเล็กๆ มันก็แค่เรื่องธรรมดาข้าชอบยิ้มข้าเป็นนางงามจักรวาล มันอาจจะไปทำให้วันที่แย่ๆของใครบางคน กลายเป็นวันที่ดี มีค่า มีความหมายขึ้นมาก็ได้ หรือคำพูดดีๆ คำพูดชื่นชม คำพูดให้กำลังใจ มันอาจจะไปเสริมทับความมั่นใจของเขาให้เพิ่มขึ้นไปอีก กล้าทำอะไรที่เขาอยากจะทำจริงๆ นี่ไง บางทีการกระทำเล็กๆของพวกเจ้าที่พวกเจ้ามองว่ามันก็แค่เรื่องเล็กๆ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่พวกเจ้าอาจจะกำลังเขย่าจักรวาลชีวิตของใครบางคนอยู่ก็ได้นะ